มาประกอบตู้ลำโพงนะครับผมเป็นตู้ BV 18 นิ้วของค่ายอาจารย์อีทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ดอกลำโพง PR 18 นิ้วนะครับตัวนี้ลูกค้าขอจัดเป็นตัวท็อปเลยนะครับก็คือเป็นแม่เหล็ก 2 ชั้น40 มิลนะครับไว้ 4 นิ้วนะครับไว้ 4 แล้วก็ดอก 1,200 วัตต์นะครับเป็นของค่าย PR Audio นะครับตัวเจียบสเปคนี้ถือว่าจัดเต็มไปนะครับผมส่วนตู้ลำโพงนะครับเป็นของค่ายอาจารย์อีทนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบพ่นด้วยสีระเบิดนะครับ แล้วก็ ทางร้านนะครับก็จะให้เป็นตัวนี้เป็นฝาหลังนะครับเราก็จะเป็นเพจให้นะครับแต่ตอนนี้เอามาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะครับการประกอบตู้ BV นะครับ เอาลงไปเลย ลักษณะดอกนะครับ จะคว่ำนะครับอันนี้อยู่ข้างหลังนะครับอันนี้อยู่ข้างหลัง อันนี้อยู่ข้างหลัง แล้วก็ที่ทางร้านจะทำให้นะครับจะยิงให้ก็เป็น สันไทย นะครับ สบายใจได้นะครับไม่ต้องห่วง ลักษณะวางดอกก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเอาแค่ตึงๆมือพอนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะมาเบิ่งข้างใน นะครับอันนี้คือตู้ BV นะครับ18 นิ้วเป็นตู้ซับเบสนะครับแล้วก็เวลายิงนะครับก็จะยิงเข้ายังนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็ยิงนะครับอันนี้สาธิตให้ดูเบื้องต้นก่อนอันนี้ดอกละ อันนี้ตัวท็อปนะครับดอกละ 3,500 บาทนะครับเป็นแม่เหล็ก40 มิลนะครับแล้วก็ไว้4 นิ้วนะครับถามว่าสะใจไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับ กระหึ่มแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นดอกลำโพงที่นิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับในไทยเนาะนะครับ แล้วก็ ส่วนตู้ลำโพงนะครับก็ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทดอกลำโพงก็ 3,500 ลองบวกลบคูณหารดูนะครับหรือว่าท่านไหนอยากจะแลกอยากจะ turn อยากจะเปลี่ยนนะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับเอาตู้เก่ามาเปลี่ยนตู้ใหม่มา turn สินค้าตู้ใหม่ได้นะครับก็มาคุยกันที่หน้าร้านเนาะนะครับหรือว่าท่านไหนอยากได้ส่งได้ทั่วไทยนะครับส่วนค่าส่งก็จะค่อนข้างจะสูงเนาะ นะครับสนจิตสนใจเบอร์โทรก็หน้าจอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ดูว่า เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับว่าน้ำเสียงเป็นยังไงนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม